ปฏิบัติการชุมชน รัก น้ำ
จากการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2551 พบแบบอย่างความสำเร็จของชุมชนที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปใช้ในการจัดการทรัพยากรน้ำของชุมชน โดยมีการจัดการต้นน้ำเป็นหนึ่งในแบบอย่างความสำเร็จที่ปรากฏผลเด่นชัดเป็นรูปธรรม ชุมชนต้นน้ำได้สร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นตามแนวพระราชดำริ อีกทั้งยังประยุกต์การใช้ประโยชน์จากฝาย โดยสร้างเป็นฝายสระปลาชะลอน้ำ เพิ่มจากการชะลอความชุ่มชื้น คือ ช่วยกันน้ำหลากและกักเก็บน้ำ ชาวบ้านยังได้ประโยชน์โดยใช้ฝายเป็นที่เลี้ยงปลาอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ชุมชนรู้จักใช้น้ำที่มีให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น โดยใช้เป็นพลังงานทดแทน เช่น การสร้างโรงสีข้าวพลังน้ำ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการจัดการน้ำอย่างรู้คุณค่า แต่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งด้วย การอนุรักษ์และจัดการแหล่งต้นน้ำจะเป็นต้นกำเนิดของความชุ่มชื้นและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขและความอยู่ดีกินดีของคนในชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป อำนวยการผลิตโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร